ให้เฮงขอให้รวยใคร สวัสดี ปีใหม่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะใครที่ดูคลิปนี้ก็ขอให้เฮงขอให้รวยใครที่กำลังเดินทางก็ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพนะคะและต้องขอขอบคุณลูกค้าหงทองทุกๆคนที่ให้การสนับสนุนหงทองมาโดยตลอดนะคะปีใหม่ทั้งทีก็เฮงเฮงรวยรวยปังปังค่ะ ลอตเตอรี่แปดสิบบาทต้องหงทอง ดอทคอม ค่ะ
<laughs> สวัสดีปีใหม่สวัสดีปีใหม่ไม่มีเสียงเลย เสียงหายหมดเลย เสียงหายหมดเลย วันนี้ตื่นสายตื่นขึ้นมาอู้ยสิบโมงสิบนาที ก็เลยแบบ ดูมือถือว่ามีใครส่งไลน์อะไรอะไรอะไรคนอวยพรมาเป็นหมื่นแล้วก็ รีบไปอาบน้ำแล้วลงมาเปิดร้านไม่ได้ปิดเปิดร้านขายของปกติ เมื่อคืนก็เปิดร้านถึงตีสองครึ่ง แต่ฉันไม่ได้ลงไปขายนะลูกน้องขาย เมื่อคืนลูกน้องฉันอยู่ถึงตีสองครึ่งเพราะว่าตรงแถวบ้านฉันใบหยกสองมันมีการเข้าดาวด้วยแต่ว่ามันไม่เป็นข่าวมันไม่มีนักข่าวมาทำข่าว อืม <laughs> ถูกแปดพัน ซื้อไป ห้าร้อยใบ ถูกแปดพันเจ๊งไปสี่หมื่น <laughs> คนอื่นแม่งซื้อแปดใบถูกหกล้านกูซื้อห้าร้อยใบถูกแปดพัน <coughs> ซื้อห้าร้อยใบถูกแปดพันมึง <laughs> กูเลยต้องมานั่งขายของเลยเพื่อจะเอาเงินเข้าหวยไงมึง <laughs> ไม่ใช่หรอก ที่ไม่ออกไปกลัวติดโควิด เพราะว่าเราอะแก่แล้วหกสิบสี่แล้วไงมันภูมิ ภูมิภูมิภูมิคุ้มกันไม่มีป่วยง่ายแล้วก็ เดี๋ยวเราเป็นคนดังไปไหนคนมาแห่ลุมถ่ายรูปไม่ให้ก็ไม่ได้เขาหาว่าเราหยิ่ง ก็เลยไม่ไปเลือกไม่ไป เลือกอยู่บ้าน แล้วเดี๋ยว เดี๋ยวที่ เดี๋ยวเดี๋ยวกู ค่อยหลังปีใหม่ไม่มีใครเที่ยวแล้วเราค่อยไป จะได้ไม่ไม่อันตรายเพราะจำอันนั้นจะเป็นบทเรียนเลยคราวที่ วันนวราตรีที่วัดแขกขณะฉันไม่ได้ไปวันนั้นฉันไปวันที่ยี่สิบห้าเปิดงานนะ แล้วก็ฉันก็มาไปต่อที่สวนสนุกพระรามแปดเพื่อถ่ายพวกเธอดูอ่ะพาพวกเธอไปเที่ยวไง แล้วคนมันเยอะมาก แล้วคนมาลุมถ่ายรูปฉันเป็นหมื่นไม่ได้ไงเราเป็นเป็นบุคคลสาธารณะยิงไม่ได้ เออก็ปรากฏว่า ก็ปรากฏว่าเขาก็ ป่วยไปสี่สิบห้าวันฉันนะ เลยเดี๋ยวนี้เลยบอกไม่เอาแล้วเพราะแล้วก็รถมันติดว่าจะไปแหลมบาลีไฮดูข่าวโอ้ยบางแสนรถนี่ไม่ขยับเลยสามชั่วโมงสี่ชั่วโมงโอ้ไปไม่ได้หรอกเพราะเรากั้นกั้นเยี่ยวไม่อยู่กั้นขี้ไม่อยู่ แล้วขี้ราดในรถเยี่ยวราดในรถจะว่าไง เขาบอกให้ใส่แพมเพิร์สใส่แพมเพิร์สแล้วจิมมี่กูเน่ามันอบ ทุกวันนี้กูกูอยู่ร้านถ้าวันไหนใส่ที่มันมันแบบไม่ไม่มืดมืดไงกูไม่ได้ใส่กางเกงในนะรู้ป่ะพอไปคลินิกนี่กูแก้ผ้าหมดเดินทั้งตึกเลยเพราะอยู่คนเดียวไง เป็นคนไม่ชอบ ไม่ชอบใส่เสื้อผ้า ชอบชอบแก้ผ้าไม่ได้เป็นตอนนี้นะเป็นมาตั้งแต่ แก้ผ้าเดินทั้งตึกอ่ะสามสิบปีแล้วเพราะเราอยู่คนเดียวไม่มีใครไง พอใส่แล้วมันอับ จิมิเน่า เข้าปั๊มบางทีเราขับผ่านไปมันไม่ไม่เจอปั๊มไงไปไปต่างจังหวัด แล้วมึงรู้เปล่าเทศกาลอย่างนี้นะ แล้วเวลาเราไปเข้าปั๊มอ่ะคนแม่ง รอคิวเป็นร้อยเข้าห้องน้ำอ่ะมึงรู้ป่ะกูไปมาหมดแล้ว เข้าพรรษาก็ไปไม่ได้ไป ไปทรมานอยู่ท้องถนนสี่ห้าชั่วโมงทรมานมากเมื่อก่อนยัง ยังไม่แก่เท่านี้นะเมื่อก่อนมันแค่ปีหกหนึ่ง เลยเข็ดเลยเข้าพรรษาไม่ไปไหนเด็ดขาด ไม่ไปไหนเด็ดขาดเลย ใส่แล้วจิมีเน่ามันออกมึงรู้เปล่าว่ากูไม่เคยใส่ผ้าอนามัยอ่ะมา กูหมดประจำเดือนตั้งแต่สี่เก้าสิบหกปี ไม่ได้ใส่ผ้าอนามัยสิบหกปีเพราะไม่มีประจำเดือน อ่า เป็นคนเนี่ยแพ้ แพ้เป็นหมดแพ้กางเกงใน แพ้น้ำหอมแพ้ น้ำยาซักผ้าอุ้ย จิตดีท้องแล้ว นี่จิตดีท้องแล้ว นี่ สวัสดีปีใหม่พี่พุทธอภิวันสวัสดีปีใหม่จิตดี ขอให้ รวยรวยรวยสุขภาพแข็งแรงปลอดภัยเป็นพิธีกรเรตติ้งอันดับหนึ่งของประเทศ นะโชคดีปีใหม่สวัสดีปีใหม่ค่ะ Happy New Year ค่ะพี่พุทธอภิวันจิตดีรักนะคะรักมากๆกราบขอบพระคุณนะคะที่ทำให้แม่มีชื่อเสียงโด่งดังมีคนมาจ้างงานแม่ทำให้แม่มีเงินกินข้าว กินมีเงินกินข้าวกินน้ำมีเงินจ่ายลูกน้องมีเงินจ่ายค่าไฟค่าน้ำค่าอินเทอร์เน็ตค่ามือถือขอบคุณพี่พุทธมากนะคะรักพี่พุทธมากที่สุดเลยรักจิตดีมากที่สุดเลยค่ะ <laughs> จิตดีท้องแล้วเนี่ยจิตดี พี่พุทธเขาไป ไปช่องใหม่เขาไม่ได้ไปในฐานะ ลูกจ้างนะเขาไปในฐานะแบบ เหมือนกับกรรชัยอ่ะคือคุณแบ่งเวลาให้ผมโฆษณาได้มาแบ่งกันคนละครึ่ง ถ้าอย่างนั้นในเวลา พวกแม่ค้าออนไลน์เจ้าของสินค้าเขาก็มาขอให้ทำคลิปทำอะไรได้ไง ทำคลิป หรือว่า สัมภาษณ์อะไรอย่างเงี้ยรู้หรือเปล่า คลิปหนึ่งก็เอาห้าแสนห้าแสนนะรู้หรือเปล่า คนอื่นที่ทำอ่ะคลิปละห้าแสนนี่เดี๋ยววันที่หกที่เจ็ดเนี่ย ลิซ่าแบ็คพิงก็มาละสนามสุพัชลาไสย แต่ฉันไม่มีบัตร แล้วฉันก็คิดว่าไม่ไปเพราะคนเยอะเดี๋ยวฉันไปติดโควิด แล้วก็วันที่ยี่สิบสองก็วันตรุษจีนแล้วปีนี้ตรุษจีนเร็วมาก
ฮัลโหลแม่
มีอะไรบ้าง
ยังไม่มีอะไรลูกค้าเต็มร้านเลยแม่เดี๋ยวก็ติด
เอา
ส่งมา
เปิดร้านแล้วข้างล่างเขาบอกลูกค้าเต็มร้านเลย เขาบอกแม่ไม่ได้จนมีตังค์ตั้งสิบล้านโอ้ยหลักทรัพย์กูเป็นพันล้านโง่ ใบหยกสองกูก็มีห้องหนึ่งพาราเดียมกูก็มีสองห้องตึกกูนี่ร้อยเก้าสิบล้าน รถกูอีก กูมีเป็นพันล้านเข้าใจหรือเปล่า ไม่มีช่างแต่งหน้า อืม ไม่มีช่างแต่งหน้าค่ะ มันกลับกลับบ้านนอกกันหมด กลับบ้านนอกกันหมดเลย วันนี้อีอีคุณหญิงกอบโกยถูกใจกูมากเลยนะอีกอบโกย ต่อไปเพจมึงจะดัง จะมีคนดูเป็นล้านเลยคนติดตามมึงจะเป็นล้านอีกอบโกย <laughs> กูไม่รู้หรอกมึงเป็นใครอีกอบโกย อีกอบโกยมันโพสเมื่อกี้กูเจอ ไปไหนแล้ววะ หายไปแล้วอีกอบโกย อ๋อเหรอ ข้าวเหนียวหมูทอดชุดหนึ่งแล้วก็ข้าวหมูแดงหมูกรอบห่อหนึ่งอ่าขาหมูไม่เอาเอาน้ำส้มกันมาด้วยไม่มีเสียง อีนี่บอกว่ามีพันล้าน ทำทำไมแล้วกลัวทำไมมีงานทำนั่งนอนเที่ยวก็สบายล่ะอีโง่ มีงานทำมันมีคุณค่า ตอนที่เป็นหน้าท่องเที่ยวอย่างเงี้ยเราไม่ควรออกไปไปเที่ยวก็ไปติดโควิดกลับมา อ่าไปสนุกแค่เขาดาวแค่ชั่วโมงหนึ่งกลับมาป่วยไปไปไปสี่สิบห้าวันคุ้มไหมเออ มันไม่คุ้มหรอก อ่ามาดูหนึ่งแอนนาเสือแอนนาเสือนี่ สวยมากคว้ามงสามมาให้ได้นะลูก คว้ามงสามมาฝากคนไทยให้ได้ชื่นใจแอนนาเสือ นี่จะแอนนาเสือแอนนาเสือคว้ามงสามมาให้ได้นะจ๊ะ บอกไม่โฆษณาขายสบู่ไม่มีเสียง ช่างหัวมัน มึงไม่มีเสียงจะให้กูโฆษณาขายสบู่ ปีใหม่เขาไม่ซื้อของเขาไปเที่ยวกันหมด กูไม่มีเสียงจะให้กูมาโฆษณาขายสบู่ เมื่อกี้ตื่นขึ้นมาเจ็บคอเส้นเสียงมันอักเสบ สวัสดีปีใหม่กัญญาพัฒน์สวัสดีมันลิกาเฮงเฮงรวยรวยจ้าสาธุพรใดที่เธอให้ฉันก็กลับไปนะจ๊ะ นี่โทรหาอีป้า มันจะยอมรับโทรศัพท์หรือเปล่า ทำคลิปด่ากู เอาเข้าคุกไม่ปล่อยไว้แล้ว โทรหามันเนี่ยสองร้อยครั้งแล้วมันไม่ยอมรับ มันไม่ยอมรับเดี๋ยวมึงก็เจอกันที่ศาลกันละกันอีป้า นี่ไปบอกเจาะขุมทรัพย์พุทธาภิวันบอกโอ้ my god เออ เขาบอกว่าพี่พุทธภิวันน่ะเป็นบริเจ้าของบริษัทวีนิวมีเดียจำกัด เออ สร้างสรรค์ภาพยนตร์วีดิทัศน์ปัจจุบันมีทุนจดทะเบียนห้าล้านบาท สองพันห้าร้อยหกสิบ มีกำไรห้าล้าน สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด มีกำไรสิบหกล้าน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง มีกำไรสิบหกล้าน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มีกำไรยี่สิบเอ็ดล้าน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีกำไรสี่สิบเจ็ดล้าน พี่พุทธอ่ะ รวยมากพี่พุทธอภิวันพี่พุทธ สองพันห้าร้อยหกสิบหกพี่จะมีกำไรเป็นพันล้าน ปากแม่ลีน่าเนี่ยพระร่วง ปากฉันพระร่วง พูดอะไรแล้วเป็นจริงหมด ฉันบอกว่าแอนนาเสือจะได้เป็นมิสยูนิเวิร์สก็ได้เป็น ฉันบอกว่า ชัชชาติจะได้เป็นผู้ว่าก็ได้เป็น ฉันทายว่าประยุทธ์จะได้เป็นนายกก็ได้เป็น ปากฉันพระร่วง ไปดูข่าวย้อนหลังเลย ที่ฉันทำนายประยุทธ์ตั้งแต่ปีหกสองอ่ะ พี่มาออนภามากับหมอดูมาสัมภาษณ์ฉันที่ไหน หมอดูบอกคนอื่นแต่ฉันบอกประยุทธ์ ปากฉันพระร่วงพี่พี่พุทธ หกหกพี่จะมีเงินเป็นพันล้านพี่พุทธ สวัสดี เรียกผมว่าชายผู้สวัสดีปีใหม่ นี่แม่เนี่ยมาดูแอนนาเสือ แต่ว่าทำไม จมูกมันจะช้ำก็ไม่รู้นะแอนนาเสือ จมูกก็แบบเหมือนช้ำๆอะ เวลาหน้าสดเนี่ยจมูกช้ำแบบเหมือนกับซิลิโคนจะทะลุอะ แต่นี่เขาแต่งเองนะ แต่งหน้าเก่งมากเลย เอาแต่ว่าอันนี้ไม่สวยเลยอะ ต้องแก้บ้างจมูกเนี่ยพอยิ้มแล้วไม่สวย เนี่ยพอยิ้มแล้วไม่สวยจมูกอะ ยิ้มแล้วไม่สวยเลย จมูกไง แล้วเวลาแอนนาเสือหน้าสดนะจมูกเหมือนกับว่าช้ำแดงก่ำเลย เพราะนั้นแอนนาเสืออย่ายิ้มนะยิ้มแล้วไม่สวยอย่ายิ้ม ทำหน้าแบบ มั่นใจอ่ะเออฉัน ฉันสาวมั่นเนี่ยจะสวยห้ามยิ้ม ยิ้มแล้วจมูกไม่สวยเลย นี่ ไม่สบาย ไม่สบายค่ะ เจ็บคอ อ้าว นี่เขาบอกว่ามันเป็นคอนเทนต์นักมวยดังแจงปมคลิปลวนลามสาวลั่นไม่ได้บ้ากามอาจจะนี่เข้าใจคำว่าคอนเทนต์หรือยัง <laughs> เดี๋ยวนี้พอมันมี TikTok ใครๆก็ต้องทำคอนเทนต์ ทำคอนเทนต์กันทั้งนั้นเลยจ้า นี่ <laughs> คนจะได้เข้าใจไง เพราะว่าหลังจากมี TikTok อ่ะทุกคนก็ทำคอนเทนต์